เผยชีวิต อี๊ด ไกรลาศ แท้จริงติดยศใหญ่ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเชื่อว่าหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี สำหรับอี๊ด ไกรลาศนักแสดงรุ่นใหญ่ที่คนมักจะเห็นเขาในบทบาทของคนใช้หรือคนสวนเห็นเล่นแบบนี้จนชินตา เคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จากเรื่องเทพธิดาบา ยี่สิบเอ็ด แต่ใครจะรู้ว่าในชีวิตจริงของนักแสดงรุ่นใหญ่ท่านนี้ อี๊ด ไกรลาศคนละเรื่องกับบทบาทที่ได้เห็นในละครหรือจอ เพราะชีวิตจริงมียศเป็นถึงพันโทไกรลาศเกรียงไกร นอกจากเป็นนักแสดงแล้วยังเป็นชายไทยที่รับราชการเป็น ทหารบกอีกด้วยแม้อายุจะมากแล้วแต่ยังแข็งแรงและแสดงละครได้สบายเป็นคนที่มาจากจังหวัดพระนครแล้ว เข้ามาทำงานที่กรุงเทพมหานครได้รับรางวัลมากมายในวงการจากฝีมือการแสดงละครนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มาก ประสบการณ์และผ่านการแสดงมาหลายบทบาทแต่ส่วนใหญ่มักจะได้เห็นเขาเล่นบทคนรับใช้ซึ่งเขาเป็นถึง พันโทไกรลาศได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมจากการแสดงภาพยนตร์ด้วยหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิง ไปสักพักทำเอาแฟนละครคิดถึงกันมาก โดยเขาได้ไปทำงานเป็นประธานองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ เป็นผู้รักความยุติธรรมที่ชอบช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนเป็นข้าหลวงของแผ่นดินที่หลายๆคนให้ความเคารพ นับถือซึ่งแม้บทบาทนอกจอจะมียศใหญ่แต่ก็ไม่เคยถือตัวและยังคงรับงานแสดงเหมือนเคยซึ่งไม่ว่าจะเป็นบท แบบไหนก็ไม่เคยเกี่ยงเลยนอกจากนี้พันโทไกรลาศประจำคลินิก จิตสังคมศาลจังหวัดปทุมธานีกลุ่มงานผู้ให้คำปรึกษาประจำคลินิกจิตสังคมศาลจังหวัดปทุมธานีและเป็น ผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน